มาทำทีมเนี่ยจิ๊บอยากให้สโมสรคือสโมสรฟุตบอล แฟนบอลรักสโมสร
ครับ
รักนักฟุตบอลคือเจ้าของจริงๆมันต้องเป็นแฟนบอลมากกว่าเราซะอีกนะ
ครับครับ
ในความรู้สึกเจี๊ยบอะ
อืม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 
เจ้าของสโมสรจริงๆอะ
อันนี้คือแนวคิดเมืองนอกเลยนะคือแฟนฟุตบอลคือเจ้าของสโมสรฟุตบอล่
เป็น ใช
สวัสดีครับ Football 108ไลฟ์นะครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะครับที่เราออกมานอกสถานที่นะครับแล้วก็ได้นั่งคุยกับท่านประธานสโมสรสโมสรหนึ่งที่ถือว่าเป็นสโมสรที่มาแรงมากๆในวงการฟุตบอลไทยแรงทั้งในแง่ของการบริหารจัดการนะครับแรงทั้งในแง่ของผลงานแล้วก็เกมการเล่นเนี่ยมันออกมาสนุกทุกๆเกมนะครับและคนพูดถึงเยอะมากปีนี้ไม่รู้จะไปถึงแชมป์หรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าอิชิอินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นมาสร้างความแตกต่างและทำให้ผู้คนติดตามจำนวนมากสำหรับฟอร์มการเล่นของสมุทรปราการซิตี้นะครับผมอยู่กับมาดามเจี๊ยบคุณศิริมา พานิชชีวะประธานสโมสรที่ปรากฏตัวยากมากๆคนหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เจี๊ยบไม่รู้ว่ายินดีจะให้เรียกมาดามหรือเปล่า
ไม่
ไม่ยินดี
เราพี่น้องกันดีกว่า
เอาเป็นพี่เจี๊ยบดีกว่านะครับพี่เจี๊ยบก็ไม่ค่อยได้คุยกับพี่เจี๊ยบเลยคนอื่นๆก็หาโอกาสคุยกับพี่เจี๊ยบได้น้อยมากทำไมพี่เป็นประธานสโมสรที่ ไม่ยอมออกหน้า
อืม
ทำไมครับเขามีเบนซ์ก็ประธานสโมสรเกือบทุกทีมนั่งที่นั่นทำไมพี่ไม่ยอมที่จะออกตัวอยู่เบื้องหน้าครับ
คือทำเพราะว่ารักฟุตบอลใช่ไหมคะก็อยู่ตรงไหนไม่สำคัญนะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะพอเราทำด้วยความรักเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่
พี่มารักฟุตบอลได้ยังไง
คือเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ สนุก ทั้งในเรื่องของการแข่งขันและก็มีความรู้สึกว่าการทำหลังบ้านน่ะ มันสนุก
ครับ
มันสนุกในที่นี้คือมันไม่ง่าย
ฮะ
คิดอยู่แล้วว่ามันไม่ง่ายแต่พอมาทำจริงอ่ะมันยากเลยแหละไม่ใช่ไม่ง่าย <laughs> มันยากเลยค่ะ
จากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดนี้มันมาไกล มากเกินไปไหมพี่ มากจนกระทั่งผมใช้คำว่า ไม่คิดไม่ฝันไหมว่ามันจะมาถึงจุดนี้
เราอยากจะมาถึงจุดนี้นะคะแต่ว่า
ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะเร็ว
ครับ
แต่ว่า ตอนนี้เมื่อมันมาแล้วน่ะเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแหละเราคิดแค่ว่าแล้วจากนี้ต่อไปอ่ะ เราจะทำให้มัน คงที่ได้ยังไงคือขึ้นไปแล้วต้องอยู่ได้ด้วยไม่ใช่ขึ้นแล้วก็
ครับ ฮะ วันที่พี่เทคโอเวอร์มาจากพัทยา
ค่ะ
เอามาอยู่สมุทรปราการนะครับณวันนั้นพี่เปลี่ยนอะไรจากทีมนั้นบ้างครับ
จริงไม่ได้เปลี่ยนเลยนักฟุตบอลก็ชุดเดิมนะคะทำงานอะไรก็เหมือนเดิม คนในออฟฟิศก็ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะคะเพียงแต่ว่าเราก็เหมือนย้ายบ้านนะคะ
ครับ
ย้ายบ้านจากจังหวัดหนึ่งมาอีกจังหวัดหนึ่ง
แต่ที่เพิ่มเติมเยอะมากอย่างที่ เราได้เห็นกันก็คือเรื่องของสนามฝึกซ้อมแคมป์ที่พักอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ลงทุนมหาศาลไหมพี่
ลงทุนเยอะค่ะซึ่งอันนี้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พัทยาแล้วค่ะเราก็ซ้อมกันอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วเราก็ไปแข่งที่พัทยา
พี่ทำฟุตบอลมากี่ปีแล้วฮะ
4 ปีค่ะ
หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> จะโดนไล่ออกจากบ้านนะคะเท่าไหร่ไม่รู้
อ่ะทีนี้พี่หมดจำนวนเยอะมากนะครับเอาศูนย์ไปใส่เอาเองแล้วกันนะครับแต่ทีนี้เป้าหมายของพี่คืออะไรการเมืองพี่ก็ไม่เล่นใช่ไหมครับ ธุรกิจผมว่าไม่รู้ว่าพี่มองหรือเปล่าเป้าหมายของพี่คืออะไรครับที่จะใช้เงินมาเป็นพันอะเอางี้ดีกว่านะครับ
ไม่ คือ เป้าเริ่มต้นเลยจริงๆอยากจะทำสโมสรกีฬาฟุตบอลคือทุกอย่างคือกีฬาทำเพื่อให้คนที่มาดูเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบกีฬาแล้วมาดูกีฬา ไม่ได้คิดในเรื่องอื่นเลยแล้วก็ถามตัวเองอยู่ตลอดว่า ทำไมนะเราจะทำกีฬาขึ้นมาสักอย่างหนึ่งให้มันดีเนี่ย มันน่าจะสนุกอะคือมันน่าจะท้าทายมันน่าจะยาก
ครับ ครับ
แล้วก็ มีความรู้สึกอยากเรียนรู้ ทำไปก็เรียนรู้ไปว่าเอ๊ะเราจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาเนี่ย มันเหมือนมันเป็นการ ยากพอสมควร
ฮะฮะ
นะแล้วมันก็พอทำไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าตรงนู้นก็น่าจะต้องทำตรงนี้ก็น่าจะต้องทำมันก็เลย
ครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ มาพูดถึงปัจจุบันนี้คนถามเยอะมากว่า อิชิหลายทีมอยากได้ตัวที่จะมีสัญญากับเขาขนาดไหนแล้วว่าจะปล่อยเขาไปเนี่ย
เจี๊ยบเนี่ยจะเป็นคนไม่ยึดอะไรเลยนะคะคือเชื่อว่าทุกอย่าง มีทางแก้ไข เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยจะทำงานด้วย ตามเนื้อผ้าคือจริงใจตรงไปตรงมา ถ้าเราอยู่กันได้เราก็อยู่อยู่กันไม่ได้เราก็ต้องคุยกัน
ครับ
ทุกอย่างเราคุยกันตรงๆเปิดใจคุย ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาถึงจุดนี้ยังไม่มีอะไรที่มัน ต้องมาจับเข่าปรับทุกข์กันเนี่ยแสดงว่ามันก็ยังโอเคอยู่
smooth อยู่อ่าฮะฮะอืม
ค่ะยังโอเคอยู่ เราก็จะทำของเรากันไปอย่างนี้เรื่อยๆซึ่งตอนที่แกมาเนี่ยก็บอกแกมาตลอดเลยว่าแกให้เกียรติเรามากนะคะที่แกมาที่นี่เพราะว่า
ครับครับ
เราก็เป็นสโมสรไม่ใช่สโมสรใหญ่
ครับ
สโมสรเล็กๆสโมสรหนึ่งแต่ว่าอยากจะโต
ฮะ
แล้วก็ จะมีเงินทุนอยู่แค่นี้ จะทำยังไงก็ถามแกว่าแกจะมาช่วยเราสร้างได้ไหมซึ่งเราก็มองว่า
อืม
รากฐานอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะเราก็ลงไปเสร็จแล้วล่ะทำยังไงจะเอานักฟุตบอลเนี่ย ให้มีศักยภาพดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันก็มีการคุยกันซึ่งจริงๆมันก็มาจากน้องๆนะว่าเขาเองก็มีทัศนคติว่าเขาอยากจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรา
ครับ ฮะ ครับ โจทย์คืออย่างนี้คือเด็กอยากเก่งก่อนอืม
ใช่ เราก็มีความรู้สึก เราก็ต้องรับผิดชอบสโมสรนี้
ฮะ
เมื่อน้องเขาอยากจะเก่งขึ้นเอาทำยังไงเราก็ต้องไปหาคนที่มาทำให้เขาเก่งขึ้น
ครับ
ค่ะก็ไปครั้งแรกก็เฟลนะคะติดต่อแกไปครั้งแรกก็เฟล
อ่า ครับ
ก็ตามคุยสักพักหนึ่งอะค่ะแล้วสุดท้ายก็ แกก็อาจจะเห็นว่าเรามีความพยายามเติม
อ่าอ่าอ่าฮะ
<laughs> อาจจะเห็นว่า
นี่เป็นโค้ชสโมสร รองแชมป์สโมสรโลกนะ
ค่ะ
ซึ่งดีกรีสูงมาก
ค่ะ
นะครับพี่เอาอะไรไปโน้มน้าวเขาให้มาเป็นโค้ชสมุทรปราการ
พูดกันตรงๆเลยค่ะว่าอยากจะขอให้แกมาช่วยพัฒนาเด็กไทย
ครับอืม
ค่ะ แล้วก็ด้วยเงินมีแค่นี้
ครับ
คือเรา ถามแกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ในเมื่อก็คนเหมือนกันหมด แกจะสามารถดึงศักยภาพออกมาได้ไหม โดยที่ เรา คือเรามองว่าคนเหมือนกันหมดอ่ะ
ฮะฮะ
แกก็ว่าแกก็ เดี๋ยวแกคิดก่อนเสร็จแล้วแกก็โอเค
ครับ อ่า
ค่ะและจุดมันก็มาจากตรงนี้แหละว่ามาพัฒนาสโมสรโดยที่เป็นสโมสรเล็กๆจะทำยังไงให้ในที่สุดแล้วเนี่ยแฟนบอลรักเราแล้วก็เติบโต
ฮะ ครับ
ทั้งไม่ว่านักฟุตบอลไม่ว่าแฟนบอลหรือตัวพี่เองทุกคนในที่นี้ก็รู้สึกมันเติบโตมาพร้อมๆกันขึ้นไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งปีที่อิชิเข้ามาทำทีมไม่ถึงเนาะ ถึงไหมฮะไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะถึงแล้วค่ะเพราะว่าติดโควิดก็
หนึ่งปีนะ ฮะอ่ารวมโควิดไปด้วย
ค่ะ
พี่ประทับใจอะไรในตัวเขาบ้างครับ
แกสุภาพมากค่ะสุภาพมากแล้วก็ แกให้ใจจริงๆอ่ะคือแกทำงานหนักมากนะคะ
ครับ อืมอืมครับ
ค่ะทำงานหนักมากแล้วก็แกก็รักนักฟุตบอลรักทีม
ครับ ครับ
ซึ่งโอ้โหพอเรา คือเราเห็นทัศนคติแบบนี้แล้วเรารู้สึกมัน เหมือนกับ ต่างคนต่างให้อ่ะ
ฮะฮะฮะ
พี่นึกออกไหมคะคือเขาก็ให้เราแบบนี้เราก็ให้เขาแบบนี้นักฟุตบอลก็ให้เรามาแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
คือเราก็มีความสุขเรามีความสุขที่สุดแล้วถ้าทุกคนต่างคนต่างให้
ฮะ ครับ
ดีที่สุดของตนเนี่ย
ครับ
มันต้องไปได้แน่
ครับ
ค่ะ
พอพูดถึงอิชิไปแล้วนะครับเขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะพอสมควรนะแฟนๆชอบมากฟุตบอลเล่นกันมันเล่นกันสนุกกันนะครับยิงกันทีก็ยิง6-3โดนทีก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะทีนี้ผู้เล่นนะครับปีนี้ที่มาเล่นแล้วดีมากเลยก็คือบาลอสชาเดลี่แล้วก็โตตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ไปเขาจะยังอยู่กับ สมุทรปราการอยู่หรือไม่มาอยู่ปั๊บก็เป็นดาวซัลโวยิงไป19 ลูกเงี้ย
อันนี้อยู่ที่ตัวนักบอลแล้วค่ะเพราะว่า ถ้าใจไม่อยู่อ่ะก็ไม่อยู่
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อันนี้เป็นการยืมตัวจาก BG
<laughs> ใช่
ซึ่งกระบวนการเนี่ยเดี๋ยวจบไปก็ต้องกลับไปคุยกับ BG ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถามว่าพี่เจี๊ยบอยากได้สองคนนี้อยู่ไหม
ก็อยากได้ค่ะ <laughs> อยากได้แต่ค่ะ
ครับแต่ก็ต้องไปคุยรายละเอียดกัน
ก็ต้องคุยกับเจ้าของอย่างที่บอกอะค่ะคือต้องคุยกับเจ้าของ
ครับปีที่ผ่านมานักเตะของสมุทรปราการก็เป็นที่ต้องการเหมือนกันอย่างที่เป็นข่าวดังเจลีกอยากได้เจริญศักดิ์วงกร อันนี้ยังไงครับพี่เจี๊ยบ
อย่างที่จิ๊บคิดนะคือ มันขึ้นอยู่กับห้วงเวลาขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับความพร้อมของทั้งตัวนักฟุตบอลเองแล้วก็ความต้องการของทางญี่ปุ่น
ครับ
คือความต้องการของเขามันไม่ใช่ค้างปีเหมือนเดิมอยู่ตลอดถูกไหมฮะ
ฮะฮะฮะครับ
เขาต้องการตำแหน่งไหนไปแล้วก็แต่ละทีมใช้แท็กติกอะไรเล่นคือนักฟุตบอลไปแล้วตอบโจทย์แค่ไหนยังไงแล้วนักฟุตบอลเล่นได้ไหม
ครับ ครับ อืม
กับเขา
ครับ
องค์ประกอบมันหลายอย่างมากอะค่ะคือ
ฮะ
จิ๊บคิดว่าอย่าไปยึดกับอะไรเลยอะเดี๋ยว ถ้ามีความต้องการมานักฟุตบอลพร้อม เราก็คุยกัน
ทางสมุทรปราการก็พร้อมจะปล่อยนักเตะไป
ก็ ต้องดูด้วยว่ามันมีประโยชน์
ครับ
กับทั้งตัวนักฟุตบอลไหมด้วยนะคะเราไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
อะไรอ่ะ คือเราก็ต้องดูแลนักฟุตบอลด้วยนะคะค่ะค่ะ
ครับครับครับ อีกหนึ่งคำถามก็คือเรื่องของสนามของสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
คนก็ถามเยอะมากว่าสมุทรปราการเคยมีข่าวว่าจะสร้างสนามใหม่นะฮะหรือว่าจะปรับปรุงอะไรยังไงจะมีโอกาสที่จะปรับตรงนี้ไหมครับเจี๊ยบ
ค่ะ คือสนามเราก็ไปเช่าสนามอะค่ะเราไปเช่าสนาม
ตอนนี้ใช้สนามของจังหวัด
ของกกท
ของกกทนะครับก็ทำอะไรได้ไม่มาก
ของกกท ทำอะไรไม่เล่น
ยัง ก็เดี๋ยวก็ปรับกันไปให้มันดีกว่านี้เนาะเพราะว่าไปเล่น
ค่ะ ค่ะ
AFC แชมเปี้ยนลีกพี่จะไปได้ไหมครับ
<laughs> อยากไปอ่ะ
ทีมไปได้แล้วจะเล่นสนามนี้ได้ไหม
<laughs> มันก็คงต้องเรายังมีเวลาปรับปรุงค่ะเพราะว่าถ้าเราได้ไปนี้มันก็น่าจะปี22ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ก็
ขอให้ได้ไปก่อนเนาะ
ยังมีเวลาอยู่
นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายพี่เจี๊ยบเป็นคนไม่ค่อยคุยนะครับ ก็แต่ว่า ด้วยเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยพี่เจี๊ยบก็สื่อสารได้ค่อนข้างจะแม่นอยู่กับนักฟุตบอลตลอดอยู่กับทีมตลอดนะแต่ว่าก็จะให้โม้เนี่ยผมไม่อยากให้โม้นะครับแต่ว่า ชวนโม้ไม่ค่อยขึ้นนะพี่อ่ะใช่ไหมพี่เป็นคนไม่โม้ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่มีบทบาทกับทีมขนาดไหน เจ้าของสโมสรหลายคนในเมืองไทยเขาก็มีบทบาทกับทีมอย่างเช่นนั่งในเบนซ์จัดตัวผู้เล่น หรือว่าอะไรยังไงพี่มีบทบาทกับทีมขนาดไหนครับ
ไม่คือที่เจ๊เมื่อกี้เรียนให้ทราบอ่ะคือเจ๊มาทำทีมเนี่ยเจ๊อยากให้ สโมสรคือสโมสรฟุตบอล แฟนบอลรักสโมสร
ครับ
รักนักฟุตบอลคือเจ้าของจริงๆมันต้องเป็นแฟนบอลมากกว่าเราซะอีกนะ
ครับครับ
ในความรู้สึกเจ๊อะ
อืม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 
เจ้าของสโมสรจริงๆอ่ะ
อันนี้คือแนวคิดเมืองนอกเลยนะคือแฟนฟุตบอลคือเจ้าของสโมสรฟุตบอลอืม
เป็น ใช่ เพราะว่าเขารักสโมสรเขาก็มีความเป็นเจ้าของสโมสร
อืม ครับครับ
อันนี้คือสิ่งที่เจ๊ฝันที่สุดเลยว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้น
อ๋อ คือมันคิดต่างนะบางคนแบบว่าสโมสรของเขาเงินของเขามันต้องเป็นของเขา
อืม
แต่ว่าพี่เจี๊ยบมองแบบว่าในเหมือนเมืองนอกเลยทุกคนคือเจ้าของสโมสรร่วมกัน
ใช่ใช่
พี่เป็นแค่คนที่ผลักดันเท่านั้นเองประมาณนี้
ใช่ จุดชนวน
อ่า
จุดชนวนแต่ว่าเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆเนี่ยองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยคือร่วมกันแล้วเนี่ยคือเจ้าของ
ครับ ครับอืม
มันขาดกันไม่ได้อะค่ะนักฟุตบอลก็ไม่ได้ไม่มีนักฟุตบอลโชว์ก็ไม่ดี
อืมอืม ครับ
ใช่ไหมคะไม่มีแฟนบอลก็ไม่ได้เราก็ไม่รู้ทำโชว์ให้ใครดู
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือองค์ประกอบมันหลายอย่างทั้งสตาฟทั้งโค้ชทุกคนเนี่ย
ครับ
ต้องรู้สึกร่วมกัน
อืม แสดงว่าพี่เข้าใจธุรกิจฟุตบอลดีเพราะว่าถ้าทำธุรกิจอย่างอื่นมาที่จะทำโทเวจะเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยถ้าพี่ทำแล้วมันไม่ work นะครับหรือทำร้านอาหารไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่มากินของพี่เท่านั้นเองแต่ฟุตบอลพี่ทราบใช่ไหมครับว่า ถ้าพี่ทำฟุตบอลพี่เป็นเจ้าของเงินเจ้าของทีมแต่พอพี่ทำไม่ดีแฟนบอลเขามายืนด่านะ ถูกไหมครับเอาเป็นธุรกิจที่มันแตกต่างนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเป็นเจ้าของร่วมกันแบบนี้ใช่ไหม
จะเป็นเจ้าของร่วมกันจะเอาความจริงใจเข้าแลกอ่ะ
เออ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 อ่ะ
เจ๊มีแค่เนี้ย
อืมอืม
มีความจริงใจ
ฉันก็ทำเต็มที่ของฉัน
ใช่
ใช่ไหมน่ารักมากนะครับเอาล่ะนะครับก็ได้คุยกับพี่เจี๊ยบก็สัมผัสถึงความน่ารักนะฮะแล้วก็ใช้ความจริงใจอย่างเดียวเน้นย้ำมากนะครับสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆสมุทรปราการบ้างครับ
ใช่ ค่ะ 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 ก็ อยากจะฝากสโมสรไว้ค่ะแล้วก็อยากให้มีความรู้สึกร่วมกันเป็นเจ้าของคือมันสโมสรอยู่ได้เนี่ยด้วยทุกคนร่วมกันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งอันนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์มาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากสักนิดถึงท่านนายกคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะ
ครับครับ
ว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านที่
ครับ
สนับสนุนเราอยู่เบื้องหลังซึ่งบางทีคนก็จะไม่ได้เห็นไม่อะไรแต่ว่าท่านช่วยเราอยู่ในเบื้องหลัง
อืม ครับ
มากๆเลย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านไว้ด้วยในที่นี้ค่ะค่ะ
ครับ เอาล่ะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ค่ะ
คุณศิริมา พานิชชีวะนะครับซึ่งก็เราเรียกว่าพี่เจี๊ยบนะครับประธานสโมสรสมุทรปราการอย่าลืมตามเชียร์สมุทรปราการกันนะครับแล้วก็อยากให้เป็นอย่างที่พี่เจี๊ยบฝันนะครับนั่นก็คือทุกคนมาเป็นเจ้าของสโมสรร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ